ลาเพื่อนๆไปทานข้าวตามร้านอาหารชอบหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูปแบบนี้หรือเปล่าครับ รูปที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ ผมว่ามันดูไม่โอเค เพื่อนๆลองเปลี่ยนมุมถ่ายเป็นแบบนี้นะครับ ผมจะถ่ายอาหารจากมุมบนหรือที่เรียกว่า top view เพื่อนๆสังเกตสัญลักษณ์บวกหรือกากบาทตรงนี้ครับ พยายามวางเครื่องหมายบวกให้ทับซ้อนกันมากที่สุด เพื่อนจะได้รูปที่ตรงและดูขนานกับพื้นครับ วางจานเด่นให้อยู่ตรงกลางภาพแบบกดถ่ายรูปมาและนี่คือรูปที่ได้
นี้
ใครชอบทานอาหารเกาหลีกด save คลิปนี้ไว้เลยครับ มุมที่ 2 ผมจะเปลี่ยนไปถ่ายเฉียง 45 องศากับถ่ายรูปให้ดูสวยพยายามดูทิศทางของแสงด้วยนะครับถ้าย้อนแสงอาหารจะดูมืดแล้วก็ไม่น่าทาน
อาหาร ครับ
ถ่ายอาหารผมจะชอบใช้ Portrait Mode เลนส์ซูมคูณ 3 ถ่ายใกล้ๆจะทำให้อาหารดูน่ากินเลือกใช้แสงสตูดิโอแล้วผมปรับค่า
เพราะการ ครับ
F เป็น F4 จะทำให้ภาพดูไม่เบลอจนเกินไปวางอาหารไว้บริเวณมุมโต๊ะ
4 ไปนะครับ
จัดวางจานในลักษณะสามเหลี่ยมแบบนี้ครับทำให้อาหารบนโต๊ะดูดีขึ้น กดแตะวัดแสงล็อกโฟกัสที่กลางภาพถ่ายรูปมาและนี่คือรูปที่ได้
กด
อยากให้ผมไปถ่ายร้านอาหารไหนพิมพ์คอมเมนต์บอกหน่อยได้ไหมครับ ความรู้ดีๆมีเยอะแยะ ชอบไหมล่ะ กดหัวใจกดติดตาม ไป